พี่น้องมื้อนี้กาบอมกาสิพาพี่น้องไปใส่มองนี่ค่ะ โอ้ยมีหมานำก้นอีกแล้วค่ะพี่น้อง ไป ไปก่อน นี่ มองเพิ่นซื้อมาใหม่ได้อค่ะนี่ค่ะ พี่น้องนี่ มองเพิ่นซื้อมาใหม่สิเอามาไล่ปลาว่ามันสิได้กินบ่ค่ะพี่น้อง ไล่ในสระนี่ค่ะน้ำมาแต่ในคลองนะคะน้ำมาจากคลองเพิ่นปล่อยลงสระเต็มสระเลยก่อนหน้านี้น้ำบ่มีเด้อค่ะน้ำอยู่ บ่ฮอดเครื่องสระจ้ะ พอเพิ่นปล่อยน้ำลงมา อุ้ยพี่น้องมีปลาลูกคอกนำ สิซูมให้เห็นสิเห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง มีฮอดปลาลูกคอกหมู่เป็นหมู่เลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง
เอ้ยใส่ตัวนี้น้ำใส่ตัวนี้
เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้าพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการใส่ของเพิ่น สาเพิ่นก็เอาเฮอเอาหยังลงเลยค่ะเพราะว่าถ้าเพิ่นบ่เอาเฮอเอาหยังลงสามันแปนบ่มีบ่มันบ่มีปลาปลาบ่อยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็เอาเฮอเอาหยังลงนะคะพี่น้องนะ รอบข้างสาก็สิมีต้นข่าต้นหยังค่ะพี่น้องนี่สระ ก็สิมีแต่เฮอ คันสิตึกปลาตึกแหแต่ละเทื่อนี่ลื้อเฮอจนเมื่อยพี่น้องค่อยสิได้ตึก นี่นะคะ จะลงไปนำเพิ่นบ่ได้แล้วค่ะน้ำมันเลิก ติดใส่ขอบสระไว้มัดใส่ เฮอะใส่อิหยังข้างสระต้นไม้นิดหน่อยข้างสระไว้นะคะ มองนี่ตาเท่าใด ตาสี่บ่ ตา4 เส้นนะคะมอง4 เส้นตัวปลากะสิบ่ใหญ่ปานใดค่ะแล้วก็สิบ่น้อยปานใด โอ้ยเหอะก็หลาย บ่แม่นท่วมหัวอยู่บ่น่ะ น้ำเลิกแห้งค่ะพี่น้อง จากที่เอ้ยเอาคืออันนั้นทางหลังออกแน่มันสิเกาะ จากที่บ่มี น้ำนะคะน้ำมาถึงเคิงสระนะคะ ตะกี้น้ำประมาณเพียงแอวน้ำประมาณเพียง ขาตุ๋ย ตอนนี้น้ำขึ้น สิเต็มสระแล้วค่ะพี่น้อง เต็มสระนี่บ่แม่นฝนตกมาใส่ได้ค่ะ น้ำเพิ่นปล่อยมาจากคลอง ก็ยังดีนะคะที่มีน้ำคลองใส่น้ำในงานนา นี่น้ำคลองใส่น้ำในงานนานี่ค่ะ ตอนนี้ก็มีน้ำแล้วเพราะว่าน้ำคลองค่ะที่ปล่อยมา อุ้ยเมื่อกี้ปลาบอนพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นก็อาจสิไปมัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มัดฝั่งนี้แล้วก็ไปมัดฝั่งโน้น ป๊าด ฟ้าฮ้อง ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งมื้ออื่นเช้าบ่ นี่ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้านะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮากะสิมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าสิได้ปลาบ่ได้ปลาพี่น้อง มื้ออื่นเช้าเฮาสิมาเบิ่งกัน
น้อง มื้อนี้ก็หลังจากที่ใส่มองไปมื้อวานนะคะ มื้อคืนฝนตกอย่างแฮงเลย มื้อวานใส่ไปตอนค่ำจ้ะพี่น้อง แล้ว โอ้ ถืกปลาค่อใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ฝนตกจนน้ำขุ่นจ้ะพี่น้อง เมื่อคืนน่ะ ตกช่วงค่ำส่ำหนึ่งนั่นแหละ ตอนที่มาใส่มองนั่นก็มืดมาแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ย น้ำขึ้นหลายกว่าเก่า เดี๋ยวรอให้เพิ่นปลดมาก่อนเด้อค่ะ ปลดมาแล้วเราก็สิมาเบิ่งกันว่าได้ปลาหลายส่ำใดค่ะพี่น้อง เฮาก็หากินหาอยากแบบบ้านๆ เฮาแหละค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าจ้ะ <coughs> ฝนตกมาเมื่อคืน บรรยากาศทุ่งนา ป๊าด พี่น้อง ได้ปลาค่อใหญ่ อุ้ย นี่ได้ปลาค่อใหญ่กับปลานิล นี่ได้ปลาค่อใหญ่กับปลานิลพี่น้อง
ปลากระดี
นี่ นี่ ได้ปลาค่อใหญ่ ปลานิลนี่จ้ะ ปลานิลทางใต้ ปลากระดีน้อย มันก็ตายแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าฝนก็ตก น้ำมาใส่ไว้แต่มื้อวานนะคะ ตอนค่ำ นี่จ้ะพี่น้อง
ได้สองตัวจ้ะ ที่ไปใส่มาเมื่อกี้ค่ะ ได้ปลาค่อตัวหนึ่งกับปลานิลตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้ปลาค่อใหญ่กับปลานิลอยู่จ้า